อ่าอ่า
พี่เก้าระวังพี่หวดนะ
เออพี่หวด
พี่เก้าทำโพลนี้มาเนี่ยระวังพี่หวดนะรู้จักเคลียงหวดไหม
อ่า
เอานี่เขาเมื่อเช้าถ้าผมอ่านเจอนะอ่านเจอในผู้จัดการแต่ตอนนี้หาไม่รู้อยู่ตรงไหนละ มีหนังสือพิมพ์คแมร์ไทม์อ่ะ
อ่าอ่า
ใช่เขาเอาไปลง
ภาคภาษาอังกฤษนั้น เขาไปลงเขาตอบโต้แหลกลานเลย
อ๋อเหรอ
อืม
อ่า
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมถึง
และ
ผมอ่าน
ถามว่า
แล้วเขา
เมื่อเช้าแล้วอ่านเมื่อเช้าแล้ว
ลงรูป เขาลงรูปอาจารย์สุวิชาด้วยป่ะ
เขาลงนิดาโพ
ก็ไม่ ผมอ่านเป็นมีแต่ข่าวมาเฉยๆไม่เห็นมีรูปอะไร
<laughs> ครับ
เขาลงว่านิด้าโพลออกมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่โอ้แล้วนี่ในบทความเขานะโอ้เขาเชิดชูฮุนเซนอย่างวีรบุรุษเลยขนาดเรียกว่าแทบจะสร้างรูปปั้นให้เลยอ่ะ
เออเออเออ
<laughs>
อาจารย์นี่กระตุกซะแล้วนะกระตุกแล้วนะ
<laughs>
<laughs> หัวเราะครับ
เดี๋ยวนี้ชอบหาโจทย์ข้ามชาติเลย
เออ
อืมอินเตอร์อินเตอร์
เออ เอออินเตอร์อินเตอร์ นะ
อ่ะอันนี้โพลเรื่อง
นิด้าอินเตอร์เนชั่นแนลโพลอ๋อ
ฮุนเซนโดยเฉพาะเลย เพราะคนพูดถึงเรื่องฮุนเซนกันเยอะมากสื่อก็วิพากษ์วิจารณ์กันแหลกลานเลย
ครับ
นะเราก็ไม่รู้ว่าที่สื่อวิพากษ์วิจารณ์นะจริงๆแล้วคนไทยมองฮุนเซนยังไง ในสถานการณ์แบบนี้ก็เลยเอาไปถามเขาเลยว่า
เออ เขาใช้คำว่าวุ้นเส้นนะอาจารย์
เขาอันนี้ผมเข้าไปดูในนี่นะพนมเปญโพสต์นะ
เออ
ครับ
เขาเอาโพลของอาจารย์เสร็จแล้วเขาบอกเขามี AVI survey ของเขา เขาบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี้ย Confidence Unity และ Popularity Support นี่มหาศาลวุ้นเส้นได้คะแนน 93.6% ฮะ
เออ
โอ้
เออ ฮะ
อันนี้ต้องไปถามสมรังสีจริงป่ะ
เออ
แล้วบอกว่า 99.8% โอ้โห 99.8 อ่ะ
โทษนะฮะอีก2%หายไปไหนอ่ะ
support ให้ใช้ นี่แหละการยื่น ICJ เนี่ยนะฮะ
เออ
ไอสี่พื้นที่เนี่ย นะฮะแล้วก็บอก 88.7% support แนวคิดเรื่องการปิดพรมแดน
ก็เขาถามคนกัมพูชา
เออ
ของฝั่งกัมพูชา
เออเออ
73.8% เชื่อว่าทหารไทยเนี่ยเป็นต้นเหตุทำให้เกิด ข้อขัดแย้ง
เออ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 
แล้วก็ 23.1% blame กลุ่มหัวรุนแรงในไทย
อืม
พวกขวาจัด
อ่า อ่าอ่า ก็ว่ากันไปนะครับนะคนละขั้วกันแหมถ้าถามในไทยนะผมบอกเลยนะถ้าถามว่าปิดพรมแดนไหมผมเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็บอกปิดพรมแดน
มันคนละขั้วเลยนะ ฮะ
นะ
อืม
ถ้า ถามว่าคนไทยรักกันมากขึ้นไหม มีความเป็นชาตินิยมมากขึ้นก็เป็นมีความเป็นชาตินิยมมากขึ้นแต่ถามว่าเหตุการณ์อย่างนี้ทำให้คนไทยสนับสนุนผู้นำมากขึ้นอันนี้คงไม่
อืม
อืม
นะครับมันคงย้อนไปอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้ผมคือยังไม่ต้องทำโพลอันนี้ก็เดากันคร่าวๆเนาะว่ามันน่าจะ
อืม
ครับ
ออกผลยังไงบ้างนะครับนะอ่ะเอามาเรื่องโพลของเมื่อวานดีกว่านะครับ
อืม
ฮุนเซนตั้งสั้นๆเลยฮุนเซนนะครับผมว่าตอนแรกก็อ่านมาก่อนก็พี่คุณพงศ์ผมก็อ่านงงทำไมเขาไปเรียกว่าวุ้นเส้นวุ้นเส้นนะ ตอนนี้เข้าใจละ นะครับนะอ่ะแล้วก็ถามมุมมองคนต่อฮุนเซนต่อความเคลื่อนไหวในช่วงสถานการณ์ความขัดแย้งไทยกัมพูชาช่วงนี้เนาะ สูงสุดเลยเนี่ย 67% เขาเชื่อว่าฮุนเซนเนี่ยทำเพื่อประโยชน์ตัวเอง นะ แล้วก็ 57% ก็บอกเป็นบุคคลที่ไม่น่าไว้วางใจ นะครับดูไม่มีทางบวกเลยนะโดยเฉพาะยิ่งทำเพื่อประโยชน์ตัวเองเนี่ยนะคนกทมเนี่ยคิดมากที่สุดเลยคือ
อืม
80% คนกทมบอกว่า ไม่ได้เพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อชาติเลยเพื่อตัวเองชัดๆเลยอะนะครับนะ
อืม
ครับ
44% บอกว่าเป็นคนที่พูดจาไม่น่าเชื่อถือ นะกลับไปกลับมาอะไรอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยนะครับนะแล้วก็อีก 40% บอกว่าที่ทำทุกวันนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากยุให้คนไทยแตกแยกกัน
อืม
ตามเรื่องความงานถนัดของฮุนเซนเขา นะครับนะ 25% บอกว่าเขาต้องการยึดครอบครองดินแดนเรา นะครับดินแดนเราก็คงไม่ใช่แค่3ปราสาทเนาะถ้าเกิด3ปราสาทได้ไปตีเส้นไปเดี๋ยวมันจะลากลงทะเลไปรวมทรัพยากรใต้ทะเลไม่รู้ไปเกี่ยวพันอะไรกับไอ้เกาะกูดด้วยหรือเปล่า
อืม อืม
นะครับนะ
ครับ
นะครับนะ 18% บอกว่าชัดเจนเลยฮุนเซนเนี่ยแทรกแซงกิจการภายในประเทศ นะครับมาพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับนะรวมพ่อยิ่ง นะไปอะไรนะเปิดคลิปทั้งหลายนะครับ 14% ครับอันนี้ก็บอกว่าฮุนเซนกำลังช่วยเปิดเผยความลับของนักการเมืองไทย
อืม
นะครับนะแล้วก็มี 9% นี้มองแง่บวกนิดนึงเนาะว่าฮุนเซนนี่ก็ชาตินิยมนะทำเพื่อประเทศกัมพูชา นะครับนะแล้วก็ 3% ก็บอกว่าทำเพื่อคนกัมพูชา มี 1% บอกคุณเชนเป็นคนมีความน่าเชื่อถือ
อืม
นะครับก็น่าสนใจทีเดียวมี 1% เชียวนะครับนะ แล้วก็ฮุนเซนพูดเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาก็ไม่ถึง 1% ถ้าเราดูจากข้อหนึ่งเราจะค้นพบว่าคนไทยส่วนใหญ่เนาะ มองฮุนเซนในทางลบ
อืม
นะครับนะจะมีมองฮุนเซนในทางบวกเนี่ยสูงสุดก็ไม่เกิน 9% ก็คือมองในเชิงของการทำเพื่อผลประโยชน์ของประเทศ
ที่บอกว่าเขาก็ทำเพื่อประโยชน์ของประเทศเขาอ่า
ก็มีแค่ 9% นะแค่มองสูงสุดว่าเพื่อประเทศเขา นะครับนะอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่ง ข้อสองก็มาดูครับว่า หมอคุณหมอเขมรนะกับหมอปลายใครจะแม่นกว่ากัน นะครับฮุนเซนบอกไทยจะเปลี่ยนนายกแล้วรู้ต่างหากว่าใครเป็นนายก
เออ
รู้สึกยังไง 43% ครับบอกไม่น่าเชื่อ 34% บอกทำนายมั่วๆ
<laughs>
33% บอกว่าทายไปเนี่ยเพื่อยุให้คนไทยมันตีกัน พูดไปเนี่ยเพื่อให้คนไทย
อืม
เออ
มันตีกันจะได้
หมอนี่อ่านขาดนะ
เร่ง อ่านข่าวนะเร่งรัดเพื่อจะไปตีใครนะเพื่อจะไล่นายก
อืม
30% บอกว่าไอ้การเปลี่ยนนายกเนี่ย ใครก็เดาได้ก็เป็นโอกาสเป็นไปได้แต่บอกว่ารู้ว่าใครเป็นนายกคนใหม่เนี่ยอันนี้มันคงเป็นไปไม่ได้หรอก
เออ
อืม
เพราะเรายังไม่รู้เลยทุกวันนี้ยังเถียงกันเลยว่าถ้าเกิดมรสุมทางการเมืองกับนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยใครจะเป็นนายกต่อยังเถียงนี่ทั้งสังคมอยู่เลย
เออ อืม
นะครับ 25% ก็บอกไม่มีอะไรฮุนเซนเขาอ่านข่าวแล้วก็วิเคราะห์ตามสถานการณ์ไป นะครับ
อืมอืม
19% ก็บอกฮุนเซนจะแทรกแซงกิจการภายในของไทย 14% บอกเฮ้ยไม่แน่นะฮุนเซนอาจจะได้ข่าวกรองมา บางอย่างไม่รู้ได้จากใครเนาะได้ข่าวกรองมาก็เลยพูดไป
อืม อืม
นะครับ 10% นี่สำคัญครับพี่โก้ครับ
ครับ
ลุงฮุนเตือนหลานอิง
อืมโถเล่นหลานอิงซะขนาดนี้แล้วยังจะมาช่วย
ลุง
อืม
เชื่อเหรอ
ฮุนเตือนหลานอิงระวังให้ดีนะจะตกเก้าอี้จะมีคนเข้ามานั่งแทนภายใน3 เดือนให้ดูแลตัวเองให้ดีด้วยความเป็นห่วงจากลุงฮุน
อืม
นะครับ 7% บอกว่าโอ้คำพูดฮุนเซนน่าเชื่อ นะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นโพลที่เกี่ยวพันกับฮุนเซน นะครับโดยเฉพาะเลยไม่มีประเด็นไหนเลยครับประเด็นเกี่ยวกับ ฮุนเซนโดยตรงเลยครับ
อืม
อืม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 
อืมอืม
ก็
แล้วอาจารย์ล่ะเชื่อไหม
เออเชื่อคุณเซนไหม
ไม่เชื่อคืออย่างนี้ผมว่าถามผมนะผมตอบข้อไหนนะ ผมตอบข้อว่าเขาเป็นเพียงแค่วิเคราะห์ตามสถานการณ์ทางการเมืองทั่วไปเท่านั้นเอง
อ่า
อืม
แค่ดูข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ไปก็ดูจากสถานการณ์บ้านเราเวลาเกิดเหตุแบบนี้ไม่ชอบเปลี่ยนนายกก็เลยวิเคราะห์ไปเลยหมดเรื่องหมดราว
อืม
ผมว่าเขาดูแค่ข่าวแล้วก็วิเคราะห์ไป
อืม แล้วผมว่าถ้าเราเชื่อว่าวิเคราะห์ไปตามสถานการณ์นะผมคิดว่าไอ้ที่เขาบอกว่ารู้ด้วยว่าใครจะเป็นนายกเนี่ยเขาเดาว่าจะเป็นหนู
ก็คงงั้นมั้งก็คงเดาหรือไม่ก็เขาคงวิเคราะห์ไปตามสถานการณ์เขาท่านแหละ นะครับอ๋อเสหนูไม่ได้เป็นนะครับงวดนี้รับรองเขาไม่เป็นด้วย
อืม อืมแต่เอาเข้าจริงไม่มีทาง
นะครับ เขาอดรออดเปรี้ยวไว้กินหวาน
เพราะเจอประชาชนตัดขาไปเรียบร้อยแล้ว
เออ
ใช่นะครับนะ ก็เดี๋ยวก็รอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ รัฐบาลบ้างแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมบอกได้คำเดียวนะว่ากรณีไทยกัมพูชาเนี่ย มันควรจบได้ละ
อืม
นะมาลักกระปิดลักกระเปิดอยู่นั่นแหละ
แบบไหนอาจารย์จบได้แล้วนี่แบบไหน
จริงๆจริงๆรัฐบาลควรให้อำนาจกองทัพจัดการอย่างเด็ดขาด แล้วอย่าไปยุ่งกับเขา ผมเชื่อว่าทุกวันนี้กองทัพเนี่ยยึกยักยึกยักด้วยเหตุผลเดียวกังวลนโยบายของรัฐ เขาจะเอายังไง
อืม อืม
นะครับนะ ทางหนึ่งก็ให้บอกทหารมีตั้งอะไรนะสอะไรสบทอะไรสกทอะไรทุกอย่างเลยนะ
อืมอืม
นะแล้วก็บอกให้จากนั้นเป็นคนตัดสินใจแต่ในขณะเดียวกันรัฐก็มีนโยบายในอีกแบบหนึ่ง ผมว่าเรื่องพรมแดนเรื่องอะไรเหล่านี้นะ เรื่องอะไรทั้งหลายเหล่านี้ให้ฝ่ายทหารจัดการเต็มที่ไม่ต้องไปยุ่งปีเปิดปิดพรมแดนจะอะไรยังไง
เนาะตัวเอง ไปจัดการเรื่อง ICJ เรื่อง UN เรื่องตอบโต้การทูตระหว่างประเทศเลยดี
ไป
อ่า
กว่า
ตอบโต้ทางการทูตให้มันทันดีกว่า
ไปจริงจัง ไอ้ปราบปรามไอ้พวกสแกมอะนะอาจารย์
นะครับไปตอบ
เออนะใช้ เคร
ถูกต้องครับ
ื่องไม้เครื่องมือในวงการตำรวจบ้านเราให้เต็มที่เลยอืม
ประชุมไปรอบที่แล้วแถลงอึกกระทึกคึกโครมเนี่ย4-5
ได้
ข้อเนี่ยยังไม่ไปไหนเลยนะ
คือปล่อยให้ทหารเขาจัดการให้จบเพราะตอนนี้คนไทยผมเชื่อว่าเบื่อแล้ว อยากจบเรื่องนี้แล้วแล้วก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยไปไกลๆให้ทหารจัดการให้จบสักเรื่องนี้
อืม
นะเพราะว่าถ้าขืนเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยมันก็อย่างเงี้ยมันก็แฮงอาราวกันไปเรื่อยครับนะครับนะ
อืม
มันไม่มีวันสิ้นสุดอ่ะมันต้องการจะจบเพื่อให้จบเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้กลับเข้าสู่สภาวะปกติสักที
อืม
นะซึ่งผมมองดูแล้วเนี่ย ถ้าขืนมารอนโยบายรัฐบาลแล้วก็อะไรยิงรัฐบาล นี้ด้วยนะ ไม่รู้อะไรเราก็มีข้อสงสัยกันอยู่แล้วระหว่างสองตระกูลเนี่ยนะยิ่งสร้างข้อสงสัยกันเข้าไปใหญ่
ครับ
นะครับนะ
อืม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 
มีอย่างที่ไหนให้คนตัวเล็กมานั่งข่มขู่คนตัวใหญ่ทุกวันแล้วคนตัวใหญ่ก็นั่งหงอทุกวัน ไม่มีที่ไหนเขาทำกันหรอกครับ
อืม
อืมอืมนะคุณอิสระชนนี่แกก็บอกสองสกุลไปทะเลาะกันข้างนอกนะของคือประเทศไทยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคนไทยโดยรวมเลย อืม
อืม
ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่รู้นะไม่รู้ผมว่า ฝ่ายทหารเองเขาก็กังวลนะเขาก็อยากคงจะทำอะไรที่นอกเหนือไปก็กังวลรัฐบาลอะไรที่ผิดนโยบายรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆ
อืม
พับปล่อยมือแล้วเขาปล่อยเลยปล่อยเขาจัดการให้จบ ชายแดนเป็นเรื่องของเขา
อืม
นะครับแล้วก็รัฐบาลมีหน้าที่อย่างเดียวคือสนับสนุนการดำเนินการตามแนวชายแดน
อืม
ครับ
แล้วก็ปกป้อง นะครับเวลาโดนโจมตีเรื่องนู้นเรื่องนี้กระทรวงต่างประเทศก็ออกมาแค่ออกมาปกป้อง
อ่า บทบาททางด้านต่างประเทศสำคัญอืม
แล้วก็รู้จักตอบโต้ให้ แล้วก็รู้จักตอบโต้ให้มันไวหน่อย ไม่ใช่ตอบโต้อย่างเดียวนะหัดลุกคืบบ้าง
อ่า
นะครับ
อืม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  นะ
ฟังดูแล้วก็ เหนื่อยหน่าย
แต่แล้วสัปดาห์นี้เอ้ยสัปดาห์หน้าเอาเรื่องอะไรอาจารย์
อ๋อยังเป็นการเมืองอยู่ครับยังเป็นการเมืองอยู่ยังเป็นการเมืองอยู่
อืม
อืม
ยังเป็นเรื่องการเมืองเป็นเรื่องให้พี่โก้มานั่งเมาท์มอยได้อีกเยอะเลยครับ
เหรอ
โอ้ โอ้เรื่องฝ่ายเรื่องไอ้สลับขั้วอะไรกันยังไงประมาณนี้หรือเปล่าอาจารย์
เรื่องการเมืองแล้วกันนะใจเย็นคุณพัฒพงษ์แหมหายใจไม่กี่ทีถึงวันอาทิตย์แล้ว
เออ เนาะนะฮะ
เอาหัวเรื่องหน่อยสิจะได้พอรู้
เออ โยนหน่อยต้องโยนหน่อย
หัวเรื่องเหรอหัวเรื่องก็เกี่ยวกับการเมืองไทยอ่ะหัวเรื่องคือมีคำว่าการเมืองไทยอ่ะ
ยังกักยังกัก
แหม
มีกักนะมี
นะฮะยังกักอยู่
ทำไมต้องมาใบ้หวย
กัก
นะครับ เออเอานะฮะแต่ไม่ตามความเคลื่อนไหวโทนี่ใช่ไหมเข้ามาเริ่มกลับมาแล้วนะเริ่มมาถี่นะ
เห็นบอกอะไรนะก็จะมา
เออวิเคราะห์สั้นๆหน่อยทำไมถึงกล้ากลับเข้ามาในยามนี้แสดงว่ามั่นใจในระดับหนึ่งแล้วว่าสถานการณ์เริ่มนิ่ง
เออเออเออ หรือไง
คืองี้คือหนึ่งคือเขาคงมองว่าใช่อาจจะมองว่ามันเริ่มนิ่งนะอันที่หนึ่งนะ อันที่สองเนี่ยเขาคงมองแล้วว่า พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายเนี่ยคงยังไม่อยากที่จะเลือกตั้งตอนนี้คงไม่อยากที่จะกระจัดกระจายกันตอนนี้เพราะเพิ่งตั้งครม.มาบางคนเพิ่งได้เก้าอี้มาใหม่ๆนั่ง
อืมอืมอืม
ฝุ่นยังไม่ทันได้ขึ้นสักเม็ดเลยเนี่ยจะให้เขาลุกไปแล้วหรอ นะครับนะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยจะเริ่มออกมาแล้วเพื่อสร้างความมั่นใจว่ารัฐบาลนี้อยู่ต่อนะอยู่ไปได้คือยื้อสุดท้ายยื้อไปถึงที่สุดนะ
อ่า
แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับเหล่ามวล สมาชิกเหล่าลูกพรรคเหล่าแฟนคลับทั้งหลาย ว่าเรายังไปได้ต่อนะ ไม่ตกต่ำอย่างที่หลายใครหลายคนคิดไว้นี่คือการออกมาเพื่อสร้างความมั่นใจ
อืม
นะครับแต่ส่วนเรื่องของความจริงเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่อยว่ากันทีเพราะเห็นได้ข่าวว่าจะมีการให้สัมภาษณ์สดใช่ไหมกับทางช่องเนชั่น
อืม
แล้วก็มีไปพูดที่รายการอะไรซอฟต์พาวเวอร์อะไรสักอย่างนะใช่ไหมทั้งสามอดีตนายกเลย
อืม อืม
ทั้งสองอดีตนายกเอาสามอดีตนายกสิเอ๊ะ คนที่สามไม่ใช่เป็นอดีตสิเขาเรียกเป็นอะไรล่ะ เป็นนายกที่ถูกพักราชการเท่านั้นเอง นะครับ
ยังไม่เป็นอดีตยังไม่เป็นอดีต
เออเป็นนายกที่หยุดปฏิบัติหน้าที่
ยังไม่เป็นอดีตนะครับ นะครับถูกพักราชการชั่วคราวนะครับนะ งั้นก็รอดูว่าเขาจะพูดอะไรบ้างนะครับนะแล้วก็คำพูดทุกคำพูดของเขาเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าเอาไปพาดหัวข่าวได้เยอะเลยแล้วก็จะเป็นประเด็นให้คนถกเถียงกันไปอีกยาว แล้วดีไม่ดีบอกให้เลยว่าคุณทักษิณเป็นคนที่คุมอารมณ์ไม่อยู่
อืม อืม
เวลาโดนแย่โดนอะไรหน่อยนะแกจะปุ้งโดนแย่โดน อะไรนะคล้ายๆกับยุนิดนึงนะเดี๋ยวแกจะพูดไปเรื่อยเลย นะ
อืม
แล้วมันก็จะมีจุดอ่อน ให้คนเนี่ยมาโจมตีได้อีกเรื่อย
อืม
อืม
ๆแต่ดูเหมือนว่าเขามั่นใจแล้วว่า เราสภาชุดนี้เป็นสภาเขา รัฐบาลชุดนี้ไปได้
อืม
แล้วก็แม้ว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะต้องหลุดเขาก็คงมั่นใจว่าคุณชัยเกษม ทุกพรรคจะสนับสนุน
อืม
อืม
แต่อันนี้ผม
อาจารย์ส่วนตัวเชื่อว่าไปได้ใช่ไหมรัฐบาลขนาดนี้เนี่ย
คืองี้ตราบใดที่เหล่าสมาชิกพรรคโทษทีครับเหล่าพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลาย
พรรคร่วมทั้งหลายอะนะอืม
ไม่มีใครแตกแถวสักพรรคเดียวนะหรือครึ่งพรรค เขายังอยู่ได้แม้ว่าจะโดนแรงกดดันจากภายนอกก็ตาม แต่เมื่อใดก็ตามที่มีพรรคใดพรรคหนึ่ง
อืม
แตกแถว นั่นคือวาระสุดท้าย เพราะเขาไม่มีทางเลือกแล้วตอนนี้มันไม่เหลือใครอีกแล้วนี่คือกองทัพชุดสุดท้ายที่มีอยู่ในมือ
อืม อืมอืมแหมมีนะ
แต่ยังไงก็คือ นายกอุ๊งอิ๊งนี่ก็ต้องลาออกก่อนคำวินิจฉัยแหละเพื่อ control เกมให้ได้คือจะไปรอมีคำวินิจฉัยนี่แพ้แตกเอาง่ายๆนะ
ผมคิดว่าผมก็คงดูสถานการณ์อ่ะถ้ามีข่าวเล็ดลอดออกมาว่าไม่รอดแน่ๆอาจจะลาออกก่อนเพื่อดันคุณชัยเกษมขึ้นไปทีเดียวเลย
อืม